สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม TNL Caster นะ วันนี้เราอยู่กับ map ที่มีชื่อว่า Car Dealership Tycoon นะครับ นี่เลย วันนี้เราจะมาพาเอาอีวินรถนะครับ นี่มาใหม่เลย นี่เลยชื่อว่าแอป Cobalt นะครับ เจ้าคันนี้เลยนะฮะ นี่ 6 วันนะครับ ต้องรีบทำก่อนนะครับ แล้วก็มีรถมาใหม่ก็นี่ครับรถมาใหม่นะครับ นี่เลย ราคา 90,000 นะครับ เป็นรถเหมือนรถวิบากนะครับ ก่อนต่อไปก็เป็นรถสีเหลืองนี่นะครับ นี่ 95,000 นะครับ ก็รถเบนซ์หรือเปล่านะครับ นี่เลย 102,000 นะครับ 22,000 นะครับ นี่ รถใหม่เพียบเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ แล้วก็โค้ดนี้นะครับ อย่าลืมไปใส่กันด้วยนะครับ นี่ครับโค้ดใหม่นะครับ วิธีการใส่นะครับ กดไปที่ฟันเฟืองตรงนี้ นี่ ใส่ไปเลยนะครับ นี่โค้ดนี้แหละเดี๋ยวทิ้งไว้ใต้ลิงก์ นี่กดไป เราจะได้โค้ด 50,000 บาทนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการหารถเจ้าแอดโคบากันนะครับ ท่านผู้ชมหาสังเกตไอ้ที่เป็นเหมือนล้อรถนะครับตรงนี้แล้วท่านผู้ชมก็ขับไปนะครับ ขับมาตรงนี้นะครับ นี่เลย พอท่านผู้ชมขับมาแล้ว ท่านผู้ชมก็คุยกับคนนี้เลยนะฮะ มันจะให้ quest นะครับ ให้หาของนะครับ เห็นเลขทางขวานี้ไหมครับ นี่เลย เราต้องขับไปให้เลขใกล้ที่สุดก็คือให้มันเหลือศูนย์เลยนะครับ ให้ใกล้ที่สุด โอเค เดี๋ยวผมไปหาเลยนะ นี่เลยท่านผู้ชมฮะแถวนี้หรือเปล่า นี่มันเหมือนอยู่ในตึกนี้หรือเปล่าท่านผู้ชมเดี๋ยวน่าจะอยู่ข้างบนนะครับ นี่ไง เหมือนอยู่ข้างบนนะครับ ท่านผู้ชมขึ้นไป อยู่ตรงไหนนะ เอ้ย ด้านหน้าเนี่ย โอ้ เจอแล้วท่านผู้ชม ขอชิ้นแรกนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะ เนี่ย เราต้องหาให้เลขจนเป็นศูนย์นะครับ ขับไปนะครับนี่เลยเราเป็นเครื่อง นี่เครื่องยนต์ โอเค พอท่านผู้ชมได้แล้วนะครับ ท่านผู้ชม ขับกลับไปที่เดิมเลยนะครับ ที่เรารับ quest นะครับ โอเค พอเรามาถึงแล้วนะครับ นี่ มันจะใส่ให้เลยนะ แล้วก็รับ quest ต่อไปเลยนะครับ นี่ quest ต่อไป เอ้ย เหมือนต้องแข่งหรือเปล่า โอเค เราต้องแข่งสนามนะครับ สนาม ไหนก็ได้นะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะไปแข่งสนามนี้แล้วกัน เพราะว่ามันง่ายดีนะครับ แล้วก็สั้นด้วย โอเค มันต้องได้ให้ครบ 20 นะครับ ก็คือ เข้ารอบนะครับ ก็คือเข้านี้ นี่ เราจะแข่ง 5 รอบ ถ้าเราแข่ง 5 รอบ เราจะได้ประมาณ 4 หรือ 5 รอบนะครับ เรามาดูกันว่าได้เท่าไหร่นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในแข่งแล้ว เรามาดูกันว่ามันได้ยังไง นี่ครับท่านผู้ชมก็ขับแบบนี้ไปนะครับ นี่ผมเข้าเส้นชัยผมได้ นะครับ นี่ 11 เห็นไหม โอเค ก็ขับไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะครบ 20 นะครับ เดี๋ยวเราข้ามเลยดีกว่า โอเคแข่ง ลงแข่งรอบนึงเราจะได้ประมาณ5นะครับนี่เลย แล้วก็ต้องแข่งประมาณ4รอบนะครับตรงนี้นะครับ ก็คือขับ4รอบนะครับเล่น5นะครับ เล่น5รอบนะครับ1ตาเล่น5รอบอะไรประมาณนี้ โอเคผมก็ครบตาแล้วนะครับนี่เราก็จะได้เป็นที่เบรกนะครับเป็น quest ก็ครบ20พอดีโอเคอันต่อไปนะครับเราก็กลับมาที่เดิมเหมือนเดิมเลยนะ นี่แล้วก็มารับ quest คนเดิมเลยนะอันต่อไปนะครับเป็นหาของเหมือนเดิมนะฮะเหมือนอันที่แล้วอันนี้น่าจะไกลหน่อยโอเค เฮ้ยตรงนี้เนี่ยไปตรงเลยนะครับนี่เลย โอ้600 1,600 1,500อยู่ตรงไหนวะเนี่ยอยู่ตรงไหนครับ <laughs> อยู่ตรงไหนเนี่ยน่าจะอยู่ในน้ำหรือเปล่า ทางนี้อีกละอะไรวะเนี่ย อยู่สะพาน นี่ไง เอ้ยใกล้ถึงแล้วโอ้อยู่ตรงนี้นี่เองครับท่านผู้ชมโอ้โหหาตั้งนาน นี่ไงเดี๋ยวแล้วท่อนะครับก็คือประมาณนี้เลยนะ <laughs> อยู่ตรงนี้เลยง่ายๆอะไรเนี่ยนี่ผมก็ขับตกแล้วนะทำไมมันแปลกๆมันไปมาอันต่อไปนี่อันต่อไปโอ้ให้ขับรถนะครับประมาณ30ไมล์ก็คือขับรถเรื่อยๆนะครับ นี่เลย ขับรถไปเลยแล้วก็ให้ครบ30ไมล์ก็น่าจะใช้เวลาหน่อยนะใครที่รถช้าก็ใช้เวลาหน่อยต้องรถเร็วนะมันถึงจะเร็ว นะครับได้เร็วโอเคนี่ไงมันเพิ่มแล้วเราต้องแค่ขับรถไปนะครับ30ไมล์นะครับ โอเคเดี๋ยวผมขับรถแล้วกัน เดี๋ยวครบแล้ว โอเคเดี๋ยวข้ามตอนครบแล้วแล้วกันอันนี้ง่ายๆ ครบแล้วนะครับนี่ แล้วก็ได้แล้วเป็นเหมือนล้อนะครับนี่ ล้อ โอเคเราก็จะได้ล้อนะครับเป็นล้อหน้า อันต่อไปนะครับ หาของอีกแล้ว ในเมืองหรือเปล่าเนี่ย โอเคทางนี้ โอ้ในเมืองโอเค ของน่าจะอยู่ในเมืองแถวๆนี้แหละ อยู่ด้านล่างนี้ โอ้ใกล้ถึงละแถวนี้เปล่าโอ้ไม่ใช่ เอาเลยอยู่ในซอกตึกแถวนี้แน่นอนอยู่ในนี้หรือเปล่า นี่ไงเจอแล้วโอเคเราเจอโครงรถแล้วนะครับดีเลยโอ้โหชิ้นใหญ่เลยนะ กดไปเลยกดรับไปเลยโอเคแล้วก็ไปที่เดิมต่อเลย โอเคอยู่ในซอกตึกแถวนี้นะครับนี่ บางคนอาจจะไม่เหมือนกันนะอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ อันต่อไปเรามาดูกันเลยว่าเป็น โอเค อันต่อไปนะให้เราแข่งรถนะนี่ทุกคนกดไปที่เดิมตรงนี้ นี่เขาให้แข่งสนามนี้นะครับ เป็นสนามทางยาวนี่เลย10รอบจัดไป นี่เอาอัน8รอบไปเลยจะได้เยอะขึ้นนะครับ นี่ เล่นคนเดียวหรือกับเพื่อนก็ได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคท่านผู้ชมครบแล้วก็กลับไปที่เดิมเลยนะโอเคเรามาดู quest ต่อไปเลยโอเคหาของเหมือนเดิมเลยไป โอเคเราเจอแล้วนะครับนี่เลยโอ้โหอันนี้ง่ายๆมาก นี่เลย โอเคเป็นเหมือนกระจกหรือเปล่าโอเคอันต่อไปโอ้โหง่ายมากนะครับท่านผู้ชมก็นี่เลยกดไปที่เสกรถของเรานะครับนี่เลย เสกรถนี่ไปที่รถที่เรากำลังขับ ก็ไปตรงนี้แล้วก็อันนี้นะครับเราต้องแต่ง ภายในรถนะครับก็คือประมาณนี้เลยเอาสีอะไรก็ได้นะท่านผู้ชมเลือกตามใจเลย ผมเอาสีแดงแล้วกันนี่พอแต่งเสร็จเราก็จะได้ของทันทีนะครับอันนี้ง่ายๆแล้วก็อันต่อไปนะครับอันนี้หาของอีกแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปหาของกัน เหมือนจะอยู่ในนี้หรือเปล่านะครับ ทางไหนวะเนี่ยในซอกนี่หรือเปล่านี่ไงอ๋อนี่ไงโอ้อยู่ในสนามนี่เองโอเคเราก็เจอแล้วนะครับอันอย่างที่สองเป็นเหมือนฝากระโปรงหรือเปล่า ฝากระโปรงเก็บของ โอเคท่านผู้ชมก็รับ quest ไปต่อเลยนะครับอ้าว อะไรวะเนี่ย คืออะไร เอ้า คืออะไร quest อะไร โอเคท่านผู้ชม quest อันเมื่อกี้ก็คือให้เราใส่ของใน tycoon นะครับวิธี ไปที่ ร้านของเรานะครับ tycoon ของเรานั่นเองพอเรามาตรงนี้เราก็นี่ไปตรงนี้ ท่านผู้ชมมันให้ใส่ของนะครับนี่ให้ใส่รถนั่นเองสมมติไม่มีรถนะครับเราก็ใส่ไป2คันนะครับ โอเคแต่ผมทำแล้วนะครับ ก็เลยได้อย่างรวดเร็ว โอ้อันนี้ต่อไปหาของนะครับนี่เลย quest ต่อไปโอเคทางนี้นะครับนี่ทางทะเลทราย เหมือนจะอยู่ข้างบนนะท่านผู้ชม เหมือนเราต้องเดินขึ้นไปละ อยู่ด้านหน้าเรานะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเดินหาแล้วกัน อยู่ตรงไหนวะเนี่ยเอ้ยมีรูตรงนี้นะครับนี่ไง โอเคแล้วก็ได้แล้วนะครับโอเค quest ต่อไปขับรถอีกแล้วนะครับให้ครบ30ไมล์โอเค เดี๋ยวขอข้ามตรงนี้แล้วกัน โอเคตอนนี้เราก็ได้ครบแล้วนะครับโอ้อันนี้เป็นกระจกหน้าเลยนะฮะอันนี้เป็นก็รับ quest ตอนนี้เหลือ quest อันสุดท้ายแล้วนะครับนี่เลย เรามาดูกันว่าอันนี้โอ้โหหาง่ายๆ easy หาของกันนะครับ โอ้ท่านผู้ชมเหมือนจะเป็นบนเขาอีกแล้วนะครับ นี่ครับขึ้นทางนี้เลยนะ แล้วก็หาบนเขาเฮ้ยเหมือนจะอยู่แถวนี้นะท่านผู้ชมอ๋อนี่ไงโอ้โหขับผ่านได้ไงเนี่ยอยู่ด้านหน้าเราโอ้ อันสุดท้ายนะครับชิ้นนี้เลยนี่อยู่บนเขานะครับ นี่ด้านหน้าเมือง นี่ครับขึ้นมา โอเคเราก็รับเลย โอ้เราก็เอาครบแล้วนะครับ นี่เลย แล้วก็กดนี้เลยนะสีเขียว นี่ เราได้แล้วเราก็มาที่ นี่ครับท่านผู้ชม เป็นรถ AD Cobalt นะครับ ไม่รู้อ่านถูกไหมโคบัตนะครับ โอเค โอ้โห สไตล์เก่าๆนะครับ คลาสสิกสุดๆไปเลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับการหารถ อีเวนต์นะครับ รีบไปทำนะครับ มีเวลาแค่ 6 วันนะครับ หรือ 1 อาทิตย์นั่นเอง โอเคก็ขอลาไปก่อนนะครับ กับ อีเวนต์ของ Car Defense Tycoon นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วย ไปละ บาย เร็วเหมือนกันนะเนี่ย